เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 29 กันยายน ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่นได้รับแจ้งจาก พ.ท.สรเชษฐ ดีเอื้อ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นได้สั่งการให้ร้อยตรีณัฐพล ประทุมมาจิรนันท์ ผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบ ลงพื้นที่อำเภอภูผาม่าน ช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูง หลังน้ำป่าเอ่อล้น ลำน้ำเชิญ ท่วมถนนบ้านเรือนจำนวนกว่า 33 ครัวเรือน พร้อมเตรียมอพยพชาวบ้านหากเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลัน เบื้องต้นทางค่ายร.8002 บูรณาการองค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาบ พร้อมดำเนินการให้ความช่วยเหลือเร่งด่วน ทำครัวสนามแจกข้าวกล่องเนื่องจากชาวบ้านไม่สามารถทำอาหารได้ พร้อมทั้งช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของวางกระสอบทรายกันน้ำเข้าบ้าน และทำความสะอาดบ้านเรือนหลังน้ำลด รวมถึงเตรียมกำลังพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด 24 ชั่วโมง